สวัสดีค่ะ มาจ้า มาเบิ่งใบไม้เปลี่ยนสีจ้ะกำลังสิเปลี่ยน อันนี้มันมีเขียวแน่หน่อยหนึ่ง เห็นบ่จ้ะ เปลี่ยนสีหมดแล้วจ้ะ จะหนาวแล้วเด้อจ้ะเด้อ ใบไม้เปลี่ยนสีไปหมดแล้ว เบิ่ง ออกแดงแดงแดงเสร็จแล้วก็สีเหลืองต่อไปนี่จ้ะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะจ๊ะ จ้ะ อันนี้หมากเพิ่นจ้ะดำๆนี่ ดำๆนี่เป็นหมากเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ นี่เป็นหมาก หมากเต็มเลย นี่ นี่หมากเต็มเลยนี่จ้ะ ยังเป็นหมากอยู่แต่ว่าใบจะเปลี่ยนสีแล้วจ้ะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ อันนี้ยังเขียวผสมแดงอยู่ เดี๋ยวก็แดงหมด พอแดงหมดแล้วก็จะเหลืองหมดเลยจ้ะ แล้วก็จะร่วงหมดนี่จ้ะ เบิ่งพอหน้าร้อนกลับมาอีกเพิ่นก็จะเขียวกลับมาจ้ะ เบิ่งจ้ะใบไม้เปลี่ยนสีเหลืองหมดแล้วจ้ะเบิ่ง เหลืองเขียวเหลืองเขียวงามอร่ามจ้ะ มื้อนี้ลมหล่นใกล้จะเบิดแล้วจ้ะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็งามเนาะจ้ะเนาะ สีเหลืองเหลืองเบิ่งแหน่ เหลืองอร่ามเต็มต้นเลยจ้ะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็เปลี่ยนสีเนาะจ้ะเนาะ หน้าร้อนอีกครั้งหนึ่งถึงจะเห็นเพิ่นสีเขียวคืนมาเด้อจ้ะเด้อ พูนอร่ามไปหมดเลยจ้ะพูนหล่นเต็มพื้น อีกหน่อยเขาก็จะมากวาดน้ำพื้นนี่จ้ะ พื้นนี่ อืม เต็มไปหมดเลยจ้ะ ลมวอยวอยก็ใบไม้หล่นจ้ะ อืม เสียงลมจ้ะ เสียงลม เห็นบ่ เหลืองอร่ามเลยจ้ะ ลมแรงท้องฟ้าก็เปลี่ยน สีอะไรแน่นั่นน่ะ ขี้ฟ้าก็ไหลแฮงลมจ้ะ ต้นนั้นเป็นกระจางใกล้จะหมดละ โอ้ย เสียงลมวีวี ต่อไปเขาก็จะมากวาดด้วยจ้ะนี่ เขารอให้มันหล่นหมดแล้วเขาก็จะมากวาดจ้ะ ก็จะมากวาด นั่นจ้ะ หลากหลายสีใบไม้เวลานี้ เห็นบ่ อืม ข้างบนโล่นเบิดละต้นนี่จ้ะ ข้างบน นี่ข้างบน เห็นบ่จ้ะ ได้ยินเสียงลมบ่ เสียงลมแรง อืม เสียงลมใบไม้ก็ปลิวไสว หล่นร่วงเต็มพื้น อืม อืม จ้ะ เห็นบ่ ฤดูใบไม้ร่วงอีหลีเนาะจ้ะเนาะ ร่วงเต็มพื้นดินเลย อืม หลากหลายสีสวยๆงามๆเลยจ้ะ อืม อย่างสวยงาม งามอีหลีเนาะจ้ะเนาะใบไม้เปลี่ยนสีนี่ กองเต็มพื้น มีทุกสีเลย คือเล่นสีนี่แหละเนาะจ้ะเนาะมีทุกสี